เปิดประตูหน่อยครับ
นะไม่
นะ
ไม่ได้ล็อกมันระเบิดนะ
เอาเหรอ
ใช่
มึงขับเข้าไป
โดนลงไปก่อนว่าดูไว้มายื่นครับ
เอาอี
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
สลับเบาะไม่เป็นเหรอ
ใจเย็นครับพี่
ดูไว้มายื่นครับ
ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับพี่
น้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับโอ้สวัสดี
ของเหลือ
ครับเฮ้ยเย็ดเค
ของแม่งเหลือนี่หว่าต่อยกันเล่นด้วย
ตีเขาพร้อมจัดเลย
จริงครับผมก็เลยจะมายื่นก่อนเลยครับเล่นตอนบ่ายก่อนสองชั่วโมง วอร์มให้ครับ
อันนี้อันนี้พร้อมเลยใช่ไหมครับวันนี้
ครับครับพร้อมเลยครับ
เราเจอกับใครนะ
Gaia ครับ
โอ้โหสูสี
เฮ้ยอย่าขยับดีจะอ่าน
มั่นใจไหมครับมั่นใจไหม
เออก็ถามว่ามั่นใจในแก๊งเดียไหมก็มั่นใจครับ
แต่คือวันเนี้ยบอกไว้ก่อนเลยนะคือถ้าเกิดว่าใครล้มนี่คือหายไปแล้วหกสิบเปอร์เซ็นต์
ขอขออนุญาตไม่ล้ม
เลย
เชี่ย
แล้วก็มีเรื่องจะฝากนิดนึงคือเราเพิ่งที่นี่กับที่นู่นอ่ะถ้าให้พูดตรงๆวิธีการเล่นแตกต่างกันไม่เหมือนกันเลย
ครับ
รวมรวมไปถึงหน่วยงานด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าสมมติเจอปัญหาอะไรเราช่วยจำแล้วก็ระบุไว้เลยเป็นช็อตๆว่าเฮ้ยอันเนี้ยคือมีอะไรที่มันแตกต่างบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อช่วยที่นู่นด้วยเราจะได้รู้ว่าข้อแตกต่างมันคืออะไรจะได้ปรับเข้าหากันได้เข้าใจใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
คือตอนนี้วิธีการเล่นของเองอะแล้วปัญหาที่เองเจออะก็จะช่วยเหลือที่นู่นด้วยเพราะฉะนั้นเองก็คือผู้เยียวยา multiverse เองคิดว่าไง
ดีครับดีครับนะ
ผู้กินยาแก้ปวด
โอเคอ่ะไม่แน่หรอกวันนี้อาจจะหูดับก็ได้
<laughs>
ที่นู่นบัฟเดือดไหมครับ
เดือดครับ
เดือดครับเดือดครับ
อืมแต่ระวังนะ
แต่ที่นี่น่า
ระวังนะไอเรื่องหำหำหอยหอยเนี่ยห้ามเลยนะครับ
ผมเนี่ยผมไม่กลัวผมกลัวนั้นอย่างเดียวครับผมไม่กลัวบัฟเดือดผมกลัวบัฟหลุดครับ
น่าระวังไว้นิดนึงนะครับ
ได้ครับได้
ใช่สีชุดแสบตามากเลยอ่ะ
อันนี้คือเราเข้ามาเตรียมตัวตั้งแต่
แสบตาสุดๆเลย
มารอซื้อของ
ผมเมื่อคืนผมไม่ได้เซ็ตของไงบางคนก็เซ็ตแล้วเมื่อคืน
พี่โจจะขับออกให้น้องกินได้ไหม
เล่นเล่นเท่าไหร่ครับเนี่ยเล่นเท่าไหร่
ยี่สิบห้าครับ
เอองั้นจะ
โอ้ยยี่ห้ายี่ห้าถ้าเกิดว่าสมมติรอบรีเดียวก็น่าจบแหละเพราะตำรวจน้อยวันนี้
เราวิ่งเข้ามาเอาเดี๋ยวพี่
อันนี้เก้าอี้กี่คู่ครับนะ
วันนี้เก้าอี้สองครับดูไว้แล้วก็มีนี่ครับไอ้ไอ้พวกเนี้ยแหละ
เก้าอี้สองไทเดนหนึ่ง
ใช่ไทเดนหนึ่งแล้วก็คู่เราอีกคู่หนึ่งไอ้พวกนี้นี่แหละที่มันจะทำให้เราอะถ้าเกิดว่าเราพลาดเนี่ยไอ้พวกเวรเนี่ยแหละที่จะทำให้ตำรวจหายไป
ไม่หรอกครับ
ตีตำรวจแน่ครับไอ้พวกเนี้ย
แล้วแล้ว
ไปไปไปน้องอย่าเพิ่งรีบมันคนไปเล่นเยอะอยู่แล้ว
พี่พี่ป้าโทรป้าจีมาแล้วนะ
เออทันเชื่อดิมันเล่นลูกหายทุกวันน้อง
อย่าลืมไปเช่าเมกะโฟนนะคะเช่าไหมเช่าไหม
เช่าเช่าครับ
คือถ้าถ้ามึงไปตอนนี้ใช่ไหมมึงตายในตอนเนี้ยมึงจะฟื้นอีกทีตอนบ่ายสามโมงครึ่งบ่ายสี่โมงครึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวใครไปไปคนหนึ่งก็ได้ปะ
ไปกูดิมึงอ่ะ หรือว่ารอคุยจบก่อนเขาไปก็ได้
เดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปก็ได้
นี้เราจะเปิด อี เอ็ม พี ด้วยไหมคะเนี่ย
นะครับเดี๋ยวผมมาครับ
ผมเคยแต่
โอเคตี
ที่นู่นผมเคย
สีชุดเขาโคตรเข้มอ่ะสีซาเวียเก่าปะ สิ่งแรกเวลาตีเลยนะโดนอย่างหนึ่งเลยก่อนเลยโดนล้อสีเสื้อก่อนเลยชัวร์ โดนก่อนเลย มาแน่นอน โดนล้อก่อนเลยเวลาบัฟอ่ะ เขาเจอใครนะ Gaia เหรอ ไอโจ เจอ Gaia ปะใช่ปะ ได้อยู่มีภาพ เผื่อ Gaia จะน่าจะน่าจะคุกคิ
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ว่าไงพี่
หรอ
ว่า
หรอไอเต้มึงอยู่ลูกไหนอ่ะ
นี่ไงเพิ่งมาถึงนี่ไงพี่
กดไว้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 
ลงลงแล้วลงแล้วลงแล้วมากดแล้วกดอยู่
มา มาซุนแท้ๆ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ใครเนี่ย จบกล่องหมด แล้ว ไม่มีใครเข้าไปยิงไง
มาทำไมวะเนี่ย
นี่คนเข้าไปยิงเมื่อกี้ผมวิ่งเข้าไปยิงแล้วโดนไล่กระทืบมา
หรอครับพี่เห็นรถผมไหมครับ
ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็นครับ ไม่มีใครใจถึงวิ่งเข้าไปยิงไง
วันนี้แม่งผ่านไปไวดีว่ะพี่
ไม่ไม่มีคนวิ่งเข้าไปยิงเมื่อกี้พี่วิ่งเข้าไปยิงยังไม่เห็นเหรอ พี่โดนสตีนกลับมา
ผมไม่คิดไว้ผมเลยไม่รู้ว่ามันจะไวขนาดนี้เว้ยที่ผมไม่รู้อะ
ไม่มันยืนลุมมันเก็บเมื่อกี้มันยืนสามสี่คนเนี่ยพี่ยิงได้คนเดียวพี่โดนหันมากระทืบอะ ไปบ้านเก้าหนึ่งหนึ่งต่อดีกว่า น่าจะว่างแล้ววันนี้รอตีหกโมงแล้ว
เฮ้ย แต่เดือนก็ได้พี่สี่ห้าโมงอะแต่ผมไม่อยู่
ไปไหนวะ
ไป ต่างเมืองพี่ เอาเป็นที่อะไรตายวะ
มอไซค์เปล่า
ไอมอน
ไอโจขับแม็กปะแลก ไอ แปด กันปะน้อง
ไม่รู้ว่าพี่ดำเขาจะมาหรือเปล่าพี่วันนี้เดี๋ยวดู
พี่ดำใช่ปะ
ใช่พี่อันนี้ถือถือไว้ให้พี่ดำ
น่าจะมาน่าจะมาแหละปะเพราะปกติถ้าเขาไม่มาให้พิมพ์บอกตั้งแต่วันหัววันแล้วเนี่ย
ใช่พี่ใช่
น่าจะมา
ไม่รู้ว่าพี่ดำแกจะขับไปกลับกลับกลับไปเอ้ยไม่รู้ว่าแกจะกลับไปขับแอตตันหรือเปล่า
วันนี้พี่ว่าจบปะชนะไฟก็จบถ้าแพ้ไฟก็ไม่จบ
จดแป๊บ
สีเหมือนซาเวียเมื่อก่อนปะ
จดแป๊บ
อืม ทรงเหมือนซาเวีย
พี เอส รวมถึงเอ่อเดติทับอะค่ะ สามารถคราฟใส่ในตู้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเผื่อไว้แบบฉุกเฉิน
โอเคครับ
ได้ แต่
ไม่รู้ครับขอกุญแจบ้านนะครับ
เออแล้วก็อันนี้เคยเคยเคยชิงบ้าน
เป็นเจียวอีกแล้วว่าไง
เงื่อนไข
พี่โจเขาชื่อใบบัวคนละ
เออใช่ครับใช่ครับ
แต่ว่าต้องบอกก่อนเลยนะว่าชิงบ้านที่นี่ เหนื่อย
สี่ครับ
โอเคครับ
นิดนึง
ครับ
ได้ครับ
อันนี้สิ้นเดือนเหรอครับนะชิงบ้าน
หลังหลัง meeting ครับน่าจะประมาณ วันที่ยี่สิบหรือบ้านก็น่าจะประมาณวันที่ห้าเดือนหน้าครับ ถึงจะเริ่มให้พักผ่อนกัน เพื่อเราไปเมาไงใช่ป่ะได้หญิงจาก meeting สามปีกลับไปอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งผมตัวร้ายเยอะด้วยเลยนะ
ไม่มีครับน่าจะไม่มีอันนี้
ไอ FiveM เวอร์ชันไหนมันดูตรงไหนเหรอครับผมอยากรู้อะ
ไม่มีเหลือครับ
หัวหน้าแก๊ง
พี่ดูเขาไปอยู่แก๊งอะไรตรงนู้นวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวแก๊งผมว่าของจริงครับ
พี่นุกเหรอเออนั่น
ยอกครับยอก
เปลี่ยนแนวแล้วไงอยากสัตว์ไม่พี่นุกชอบสูตรสีนี้ดู
ขอขออีกทีได้ไหมครับสรุปเงื่อนไขคือ
พี่ขออีกทีนึงเหมือนพี่นุกด้วย
ไทเดนเลยใช่ไหมครับตีตำรวจได้
ผมว่าไม่ใช่
ใช่ครับ
ไม่ขออีกทีนึงเหมือน
ถ้าถ้าตะโกนคำว่าคมขึ้นมาอยู่ดีคม
ไม่เสีย เร็วปกติ
ดูตรงไหนอะ อ่ะหมูพี่แข็งดูดูดูแต่มันน่าจะเลนนะ ขวาบน
มีอะไรเพิ่มอีก
บีสองหกเก้าเก้าใช่ใช่ใช่
คิดว่าผมยังทวนไม่ครบ
มันคนละเวอร์ชันกันเหรอแต่ละคน
ส่วนนี้น่าจะไม่มีแล้วแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเวลาเรา cast ตอนโดนห่อค่ะอย่าลืมไปแจ้งด้วยนะหรือว่าถ้าเกิดศพหายจากมือ
ส่วนใหญ่น่าจะเวอร์ชันเดียวกันหมด
ในห้องเคสมีปัญหา
มันอัพตลอด
ถามเรื่องนี้ครับเรื่องวิธีการเล่นอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ที่นี่เขาเล่นคาเท้าได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ครับได้แต่เราไม่ต้องแปลกใจนะ ถ้าเกิดว่าสมมุติตำรวจเขามองผ่านเราไปอะว่าเวลาเราโดนคาเท้า
เพราะเผื่อมีเคสอุ้มอยู่
ใช่ครับ แต่ไอ มันมีเนี่ยครับ ไอเครื่องสั่นอะ
อ๋อครับ
เครื่องเครื่องสั่นนั้นนะครับ
เครื่องสั่นครับเครื่องนวดสุขภาพใช่ไหมครับ
ใช่ครับถ้าเกิดว่าเราโดนนานเกินไปมันจะช่วยเราได้เยอะ
อ๋อ
สั่นนานอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สั่นสั่นนานนะครับ
มีเบลไหมครับนะ
มีมีครับหนึ่งสองสามครับแต่ระดับความเสียวว่าแบบเรานอนนานหรือยัง
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่รู้สึกว่าที่แก๊งเขาตกลงกันกับตำรวจรู้สึกว่าเขาจะไม่ไม่แค่แค่ไม่ขาเท้าตำรวจกันเลย
อ๋อ
เออเออผมอีกทางนะครับเออที่ที่นี่คืออุ้มศพตำรวจอะไรได้ปกติไหมครับ
แต่ห้ามอุ้มขึ้นรถเหมือนข้างล่างนะครับ
ตำรวจที่
ข้างล่างอุ้มขึ้นรถด้วยเหรอ
ข้างล่างมีแบบว่าห้ามอุ้มขึ้นรถ
เขาไม่ให้อุ้มเลยครับไม่ให้อุ้มเลย
ใช่ใช่ส่วนมากเราจะไม่อุ้มเลยครับจะแบบไม่ได้มีการแบบว่าเอาศพไปกักอุ้มไปกัก
อ๋อไม่ไม่มีเลยใช่ไหมครับ
ส่วนมากเราไม่ไม่ทำปะใช่ไหมโจ
ใช่
ครับมาถึงมาถึงทำอะไรครับ
กักศพตำรวจอะนะ
ไม่
อ่าแก๊งไหนจะไปทำครับไม่เคยมีใครทำหรอกครับอะไรแบบนั้นนะครับ
ไม่
อ๋อ
มันจะมีแต่พวกเหี้ยๆเท่านั้นแหละครับที่ทำแบบเนี้ย
แต่ว่าสำหรับเขาตายกระจายกันเราสามารถเอามารวมได้ไหมครับหรือว่า
ก็เขาบอกไม่มี
ปล่อยปล่อยไปเลยดีกว่าครับปล่อยไปเลยดีกว่า
ได้ครับ
ใช่ปล่อยปล่อย
ไม่เงิน
พยายามจะไปกดอุ้มตำรวจเลยครับไม่มีใครทำหรอกครับ
ใช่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 ครับเขาทำงานกันเหนื่อยแล้วครับอย่าไปอย่าไปตีเขาเลย
แต่
อย่าไปทำเป็นตัวที่บอกว่าเป็นพี่น้องกันนะครับแล้วก็อุ้มไปปล้นนะครับ
ปล้นได้ปล้นได้
เวลาเจอ
นี้นะสิ่งที่มันจะต่างกันของหน่วยงานนะครับไอ้ระเบิดบ้านระเบิดบ้านนะครับถ้าเป็นอยู่ในตัวหน่วยงานนะอันนั้นห้ามปล้นแต่ถ้าเกิดเป็นอยู่ในตัวแก๊งปล้นได้นะ
โอเคครับ
ครับ
แล้วก็เวลาเจอรถตำรวจก็พยายามอย่าไปยิงยางเขาแล้วให้ตำรวจทำงานได้เต็มที่ดีกว่าครับ
อย่าไปทำตัวเหี้ยๆเหมือนไอ้พวกแก๊งที่แบบคือกำลังไล่อีกแก๊งนึงอยู่ก็ขับมายิงอะครับแล้วก็บอกโอ้ผมไม่รู้นี่ใครจะไปรู้ล่ะอย่างเงี้ยแหละครับไปทำนะครับแบบไล่ไล่แดงพิษอยู่อย่างเงี้ยแบบแก๊งเหี้ยๆก็มานั่งยิงล้อเราทั้งที่ไม่ได้ไล่มันแท้ๆลอยๆเผื่อไม่จะเจ็บปวด
น้าสวัสดีครับ
ทำไมลอยมาข้างหลังวะพี่
ไม่ใช่
ลมมันตีมาดังนี้เหรอวะ
อย่าไปรับไอ้โจอย่าไปรับ
ตอนเราเข้ามานี่สภาที่เขาเก็บการ์ดเก้าอี้คืนหมดแล้วใช่ไหมนะ
อะไรนะครับ
การ์ดเก้าอี้อะครับสภาที่เขาเก็บคืนครบมาใช่ไหม
เก็บคืนทุกอย่างครับยกเว้นหนี้ที่ติดพ่วงมาครับ
อ๋ออ๋อนี่จ่ายที่นี่ครับเนี่ยใช่จ่ายไปแล้วครับเนี่ย
อ๋อมันได้เช็คได้ไหมครับมันได้ใช่ไหมครับเอาขึ้นมา
จ่ายไปแล้วดิ
เอาจ่ายไปแล้วใช่ไหม
เราจ่ายไปแล้ว
อ๋อโอเค
เหลือหนี้เยอะเหรอ
ยี่สิบน่าจะยี่สิบกว่าล้านครับ
ยี่สิบห้ายี่สิบห้า
เพิ่งเป็นหนี้อยู่เดี๋ยวเอาตังค์เนี่ยซื้อการ์ดละ
เขาพบหนี้มาสี่สิบเก้าจุดห้า
ตอนแรกเท่าไหร่แปดสิบใช่ไหมครับ
ประมาณแปดสิบ
อ่าอ่างั้นเอางี้แล้วเอางี้แล้วกันตกลงง่ายๆเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไม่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 เดี๋ยวต้องทำตามเงื่อนไขก่อน
ครับครับครับ
ก็คือถ้าเกิดว่าสมมติวันเนี้ยเราแบบ เราโชว์ของเราโชว์ของแล้วเราแบบ ได้รับชัยชนะไปก็ไม่ต้องเอามาคืนแล้วกัน
คืนไปยังตกลงคืนไปยังไอซอย
เราเราคืนไปก้อนเนื้อเหลือแค่ยี่สิบกว่าล้าน
เหลือยี่สิบกว่าล้าน
ยี่สิบล้านไง
ยี่สิบนั้นถ้าเกิดวันนี้ชนะก็ไม่ต้องคืนก็ได้ครับ
ขอบคุณครับทุกคนทุกคนขอบคุณนะเฮ้ย
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณครับแต่ว่าอันนี้อันนี้จะบอกไว้นิดนึงนะคือมันมีคนจ้องเราอยู่เรารู้สึกได้ไหม
ไอโจไปดิวไป
มี
ไปดิวไปดิว
เรารู้สึกได้ไหมรู้สึกได้ไหม
แต่
แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติอยากได้คนนำแก๊งดีๆโจนาธาน DW พร้อมรับใช้นะครับ
อ่าต้องมีค่าสัญญาไหมครับ
ฟรีครับ
เอา
ทดลองทดลองใช้ได้ก่อนสามเดือนครับ
ไอ้ผมไอ้ผม
ถ้าดีเอาไปเลย
ไม่ใช่หรอ
เพราะว่าสล็อตว่างหนึ่งสล็อตครับ ถ้าได้คนที่
โจ
โจไป
น้อง
สามารถ
โจน้องเลิฟเร็ว
ไปไล่ไปไล่แก๊งแตกนะครับบอกก่อนอลีเยอะนะ
ไม่แตกเนี่ยตอนน้องไปอยู่นากานากาไม่เห็นแตกเลยน้องไปดู
น่าคิดเห็นไหมเขายังรู้เลยไอ้โจเขาติดตามนะ
คือแก๊งที่เขาอยากได้เขาไปเป็นหัวแก๊งครับตอนนี้
ใช่
โอ้โห
อันนี้สล็อตเราสามเก้าอยู่ใช่ไหมครับ
โจ
ใช่ใช่สล็อตเราสามเก้า
นะครับถ้าได้คนที่มีศักยภาพเข้ามาน่าจะดี
พี่ตีไปเออพี่ตีไปเออพี่ตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเรา
โจนาธานครับโจนาธานโจนาธานนี่คือมือหนึ่งของไอ้เฉินเลยใครๆก็พูดถึงโจนาธานถ้าเกิดว่าให้เป็นเป็นหัวแก๊งอื่นอ่ะ
ไอ้เรโน่ไปเอาเหรียญแก๊งมาห้าเหรียญ
ได้พี่
อันนี้ต้องคุยกับไอ้เฉินก่อนนะ
ไอ้ครับจะให้น้องมันออกครับ
แล้วมันออกหรอ
ใช่
โจ
โน่เดี๋ยวเองไปติดต่อสภาแล้วก็สล็อต
มั่นใจในตัวเองหน่อยดีเบบี้โจ
ไม่มั่นใจแต่ไม่เอาไม่ไปนะ
อ่ะแป๊บนึงเบอร์จอนเบอร์อะไรเบอร์จอนเบอร์อะไร
อันนี้พาพา
เก้าสองเจ็ดสองศูนย์นะ
ใช่ไหม
เก้าสองเจ็ดสองศูนย์ป่ะ
เอาผมออก
เก้าสองเจ็ดสองศูนย์
คือเอาผมออกเอาเขาเข้า
มันจะได้ว่างสองไง
โอ้แก๊งกูรักกูจัด
ไอไอจอนคือลูกมึงอ่ะเขาจะเขาจะแบบเขาอยากลองไปเป็นหัวแก๊งของไอเนี่ยนายวันวันอ่ะอ๋อโอเคโอเค เดี๋ยวออกตังค์ให้ด้วยเหรอ
แถมมีของแถมไปด้วยแน่เลยอ่ะ
โอ้เดี๋ยวโอ้ไอโจมันคงแบบดีใจอ่ะที่แบบพ่อเชื่อใจมันโอเคโอเคน้อง
ซอยเลขเอ่อสูตรเลขอะไรพี่หัวหน้าโจครับเอ่อสูตรเลข
หัวหน้าโจไอโจเนี่ยเขาเรียกหัวหน้าแล้ว
เรียกว่าอะไรนะ
หัวหน้าโจ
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 โจน้องพี่หลงอยู่หรือเปล่าพี่หลง
ไอโจหัวหน้าโจ
บ้านเราเลยเดี๋ยวกุญแจบ้านใหม่
ไม่ได้มีตีอยู่ครับมีตีอยู่ทำไม่ได้ครับมีตีอยู่
น้องๆต้องการกำลังใจเนี่ย
ฮัลโหลทุกคนอยากได้พี่โจไหม
อยากเขาอยากเขาอยากเขา
โจโจเดินไปเดินลองเดินไปอยู่ข้างๆเขาหน่อยดิโจ
กูราศีโคตรจับ
ลองดูดิเชี่ยไอ้ตีฟ
ราศี
เนี่ยเหมือนตอนบีข้าวพี่นุกเลยว่ะไอโจ
มึงถ่ายรูปดิถ่ายรูปไปไอ้โจโจโจยืนยืนยืนหน่อยโจแป๊บนึงนะ
โจเก้าหนึ่งหนึ่ง
โคตรหมอไอ้โจ
ไอ้สายประกบข้างด้วย
ไม่ใช่ครับ
เอาดำไอ้ตีฟถ่ายหน่อยดิกูดำอ่ะ
สตีฟลูกรักเลมเชน
มันอยู่แก๊งอื่นมันก็ปรึกษากันได้ครับ
ทำไมชื่อทวิต
ให้คำปรึกษาได้แต่แต่ไม่ย้ายแก๊งครับแค่นั้นนะ
เนี่ยโดโจดูดิน้อง
หลายกล้องนะ
เชี่ยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
แต่ แต่ชื่อทวิตนะแปลกๆนะ
ดูดิ น้องสั้นยังบอกเลยว่าสง่าครับโจเห็นไหม
ดูดิ
สง่าเฮียอะไรฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องโจน้องโจ
ดาวรุ่งวอซิตี้ไง
ผมเองครับผมสวิตหนูเองไม่บอกบอกไอมอนไงมันเป็นคนในแก๊งไงแต่มาไล่หนูออก แต่ผมยืนได้กับพี่นุกจริงนะพี่ติ๊บ
โคตรเหมาะเลยว่ะ
เอ้า อันทวิตพี่ติ๊บเหรอ
ใครน้องอันไหน
สตีเวนล่ะ
ใช่พี่ของผมของของพี่กับน้อง
สู้ๆนะครับวันนี้เดี๋ยวมีอะไรผิดพลาดก็เดี๋ยวคุยกับแรปได้เลยนะเรื่องตำรวจเรื่องหมอ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตีจบเอาโจไปส่งครับ
ตีตี
โอเคครับผม
เราต้องไปดูเราต้องไปดูต่อเว้ยดูนากาเอ้ยไม่ดูไอ้นี่
ไอ้ครับวีน้ำเมื่อกี้เขาเยอะมากเลยครับไอ้ดอกผมไปเจอ
แกเขางานร้านเลยดิครับนะ
เอางานร้านเขาเขาจอดจอดแรงแดงครับนะแรงแดงตรงไอ้ลานจอดรถเลยครับ
อ๋อโอเค
นะถ้าเกิดมันหัวบ้านไม่เปลี่ยนนะ แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนแล้วเตะพี่ออกจากบ้านได้เลยครับ
เดี๋ยวแล้วอาจารย์ข้าวนั้น
อันนี้เนี่ยใครกินข้าวอยู่ไปออกเข้าประตูใหม่
วิ่ง วิ่งวิ่งออกเข้าประตูใหม่
อะไรเหรอดู
เออทาน
แอบสปอยขายของในงานบอกจุดลงทีแล้วเปิด
การข้าวมันวิงการเดียม
ใครเหรอ
วิงการเดียมเลวิโอซาเลยแหละ
พี่ไกเหรอ เอ้ยพี่พี่แบงค์เหรอ
ตอนนี้น่าจะสิบ
เหมือนจะมีปัญหาเล็กน้อย
อะไรแบบนี้
จุนไปเร็วหลานไอ้จุนไปไงอ่ะ
จุนมาไงดีกว่า
จอดรถไว้ข้างนอกนะ
อ๋อจุนเอารถมา
เอ้ยหนูขอติดรถออกหน่อยค่ะ
แกล้ง
ได้เลย
ประตูหนูมันขึ้นว่าล็อกอ่ะ
ล็อกเหมือนกัน เบลโล
อ๋อ ได้คุณนะอ๋อคุณน้าเห็นประตูล็อก ทำไมรถแปลก
ลงไปเบลโล
ๆรถมันมันรถมัน
มาตอนไหนเนี่ยโจห้าโมงเหรอ
เออ เออเออเดี๋ยวว่าจะไปแล้วพี่เดี๋ยวไปเนี่ยสี่โมงครึ่ง
เขาอยู่แลนแดงใช่ไหมตีฟ
ใช่ครับนะแลนแดงตรงน้ำพุ
แก๊งอะไรอะคุณนะ
แก๊งไก่อาไง
อ๋อ
มึงโทรถามเขาก่อนไหมโทรถามเขาก่อนไหม
ไอ ไอเซรีลูกลูกบ้านหนูอยู่ไหนอะ
ไอ้ตีฟ
งัดร้านอยู่เหรอ
ครับคุณนะ
ชื่อทวิตกูเท่ปะ
เท่ครับนะผมเพิ่งเห็นเลย
กูเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันว่ากูแบบยังไม่เปลี่ยน
เขางัดร้านกันอยู่แถวไหนนะเขาปกติเขาอยู่แลนไหน
อ๋อเขางัดร้าน
ไอโจเขาพูดทวิตถึงมึงอ่ะการที่ตะโกนแล้วไม่ได้ยินมากสาขนาดไหน
น้องเขารวมกันแลนฟ้าแล้วก็ไปเรื่อยๆต่อ
ใช่เหรอ
ใช่
แต่ตอนนี้งัดร้านอยู่
นะแต่แต่เนี่ยหลังจากเขาจบคู่เนี่ย เขามีแผลแล้วนะเมื่อวานนี้เขาแบบไปตั้งแผลกันมา
แผลใคร
กับแบดกาย
แบดกายใช่
แต่ว่า
ไกอาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่หนูไม่รู้ว่าเขาจะยื่นเขาจะยื่นยังไงเพราะยื่นใบพัดมันน่าจะยื่นไม่ได้มันจะไปปัดตก
เฮ้ยหรือว่าไอ้นี่วะหรือว่าอโพโลไจมันเป็นแบดกายเก่านี่
อ้า
อื มก็ไม่แน่
หรือว่ามันกลับไปรวมกัน
เออเออว่ะนะ
ไม่แน่ใจเลยค่ะคุณอา
ตำนานอนาคอนด้าจะกลับมาเหรอวะ
แต่ประเด็นคือเขาแต่ประเด็นคือ
ปัญหาคือมึงโทรไปหาเขาสักคนหนึ่งใน Gaia ได้ไหมว่าเขาอยู่ไหนมึงให้กูนั่งรอทำปู่มึงเหรอไอ้สัตว์
เนี่ย ไอ้ โนโนโนหาเขา หาเขาสักคนหนึ่งอ่ะให้เขาอยู่ที่จุดจุดหนึ่งอ่ะเขาจะจี้ไป
ไม่ใช่ถามเขาว่าเขาจะไปรวมกันที่ไหนจะขอไปคุยด้วยแป๊บนึง
เขาจะไปรวมกันที่ไหนเดี๋ยวนะไปคุยด้วยแป๊บหนึ่งเรียนฟ้าปะ เรียนฟ้านะ
เดินฟ้าชัวร์เหรอ
ชัวร์ เรียนฟ้านะเตลีน โอเคเรียนฟ้าค่ะ ริมทะเล